สเตฟานเคลียร์ชัดๆ เลิกไอซ์ปรีชญาตั้งแต่ปีที่แล้วยันจบดีและยังห่วงใยเสมอ หลังจากที่ไอซ์ปรีชญาค่ะออกมาโพสต์ตัดพ้อชีวิตพ่อแม่ขอเงิน มีแฟนเหมือนไม่มี เจอมรสุมหนักจนไม่อยากมีชีวิตท่ามกลางความเป็นห่วงเป็นใยจากเพื่อนๆร่วมวงการและแฟนคลับ ที่ต่างส่งกำลังใจให้เธอ และแน่นอนค่ะว่าทางด้านของหนุ่มสเตฟานอีสเลอร์ก็ถูกจับตามองไม่น้อยถึงความสัมพันธ์ งานนี้เจ้าตัวก็ออกมาเคลื่อนไหวเผยว่าได้เลิกลากับไอซ์ปรีชญาตั้งแต่ปีที่แล้ว จบกันด้วยดี และมีความห่วงใยหวังดีให้กันเสมอ เพราะฉะนั้นยืนยันว่าตนไม่ได้ทำอะไรฝ่ายหญิงแน่นอน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความระบุว่า นักข่าวไม่ต้องโทรมานะครับ ผมกับไอซ์เลิกกันตั้งแต่ปีที่แล้ว เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ให้กำลังใจกันและกัน ข่าวไม่ได้เกี่ยวกับผมแน่นอน ส่วนไอซ์ผมเป็นกำลังใจให้เสมอครับ คอยเป็นห่วงห่างๆ ตั้งแต่วันที่เกิดเรื่อง ผมก็รีบติดต่อไปเพราะเป็นห่วง เราได้คุยกันหายไวๆนะครับ เป็นห่วงเสมอ ชีวิตของไอซ์ไม่ได้ง่ายเหมือนที่ทุกคนคิด ตรงไหนทุกข์เราก็ต้องตัดจับไว้นะครับไอซ์สู้ๆครับ ไอเชื่อว่าอยู่ทำได้ เป็นกำลังใจให้เสมอหายไวๆครับ ปกติผมจะไม่ทำอะไรแบบนี้ แต่ครั้งนี้ผมต้องทำเพราะมีคนทักมาหาผมเยอะมาก ถามว่าผมไปทำอะไรให้ไอซ์ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นครับ จบนะ